ฮัลโหลค่ะต้าทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Prankster ทรี ดี ถูกหรือเปล่า <laughs> ให้ Google แปลเอา มันคืออะไร ฮักนัดไหม <laughs> ไม่ได้อัดคลิปเกมนะพูดติดแล้ว ห่างหายไปกันนานกับการเล่นเกมคุณครูมิสทีคราวนี้เรามาเกมคุณครูมิสทีกันดีกว่าทุกคน เย้ ไม่ใส่ผ้าบวช ห่างหายไปกันนานแบบนี้เป็นปีแล้ว เราก็จะมาเล่นกันในแบบโหมดใหม่เนาะว่าในโทรศัพท์นีน่าเนี่ยมันรองรับกับเกมคุณครูมิสทีไม่ได้แล้ว เหมือนกับแอปเซเว่นเลย <laughs> จะมาเปลี่ยนหน่อย ใส่ให้แบบผู้แบบนี้เราเบื่อแล้วเห็นแบบนี้เบื่อแล้วอะ นีน่าก็ได้ซื้อชุดแล้ว ชุดห้าร้อยห้าสิบบาทนะ คุณครูก็แต่งแบบน่ารักสดใสแบบธีมคริสต์มาสแซนตี้สตี้ครูมิสที <laughs> คุณครูประจำห้องนีน่ายังสวยกว่า เดี๋ยวนีน่าขอปรับแต่งก่อนนะ อันนี้คือเราสามารถที่จะแบบเปลี่ยนห้องของคุณครูได้มันแบบ เลิศขึ้น โอเค เปลี่ยน skin ของครูได้ เกมนี้นะคะที่นีน่าชอบคือมันไม่เหมือนใครตรงที่โหมด นึกถึงหัวหน้าห้องคนเก่าเลย <laughs> มันจะมีโหมด อันนี้คือโหมด โหมดอันแรกนะ อันที่ดูนะ มันคือโหมดปกติ โหมดที่สองเนี่ยก็โหมด winter เนาะ ก็คือโหมดหน้าหนาว โหมดที่สามคือเป็นโหมดคริสต์มาส โหมดที่สี่ก็จะเป็นแบบโบโกวาโกกีอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> Squid Game อันนี้บอกก่อนนะอ่ะ คนตัดวงตัวนี้ให้หน่อย คนตัด สามหมวดนี้นะคะเขาต้องดูโฆษณาทั้งหมดสองค่ะ สองคลิปนะ ต่อหนึ่งอัน ต่อหนึ่งหมวดเนี่ย ต้องดู อันนี้คือดูมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อคุณดูนะคะ ดีน่ายอมได้ค่ะ <laughs> หมวดแรกที่เราจะมาลองเนี่ย เราก็แบบเอาหมวดที่แบบมันน่าสนใจกว่าเนาะ คนดูจะได้แบบไม่ต้องเบื่อคลิปเรา นั่นก็คือหมวด Squid Game กัน ไปกันเลย Let's go แต่เจ็บคอเนี่ยเสียงโกโกวาโกคิคิยาซัมมิระ อืม ครูมิสที โหครูมิสทีครับ คือครูทำให้ผมเจ็บใจมาเยอะนะครูมิสที ผมโซโตะไคโตะคนนี้จะช่วยครูเองครับ เราจะเลือกระหว่าง ปืนไฟหรือว่ากาว อืม มันก็แบบว่าถ้าปืนไฟมันน่าจะแบบลนเข็มกาวสิคะ <laughs> อุ๊ยคุณครูด้วยความรักจากผมโคตร โซโตะไคโตะ ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งถูกกำจัดจ้า ครูครับ เจ็บใจเหมือนผมหรือยังครับครู หน้าก็อย่าเข้าไปใกล้สิ เดี๋ยวคุณดูตกใจ <laughs> เราจะให้เลือกระหว่างสไปซ์หรือเปล่า สไปซ์แล้วก็ไอซ์วอเตอร์เป็นน้ำแข็ง จะเลือกอะไรดีนะ สเปรย์ดีกว่า ไม่ใช่ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ใช่สไปซ์ เป็นสเปรย์มั้ง น่าจะเป็นสเปรย์
ระวังลูกป้ายดู
สเปรย์หรือสไปซ์อะ คนตาช่วยด้วย อ่านไม่ออก <laughs> ยังไงไง ได้หรือเปล่า เย้ เฮ้ย มีคุณลุงฟรานซิสอยู่ด้วย คราวนี้แหละจริงจังเลย โบกุมาโกจิกิยาซามิดะ นี่ ผู้เล่นใช่ไหม ไม่เปิด เกรียนจัด ตุ๊กตาจากพี่เกมมีถือปืน เออ ก็ถือว่าเข้าตีมอยู่นะ ใส่เสื้อกันหนาวมา เอาเป็นน้ำแข็งว่านี้ดิ คือ รันเพื่อชีวิต อ๋อ วิ่งเพื่อชีวิต ใส่น้ำแข็งสิครับ เป็นไงบ้างครับครู นอนคู่กันเลยครับ นอนคู่กันเลย เฮ้ย ทุกคนว่าคุณไหมล่ะนี่ ตรงรั้วเนี่ยคล้ายเหมือนเป็นสวนหลังบ้านของครูอะ เราจะเลือกระหว่าง คุณมีกับมือถึงอะไรอ่ะ ให้เลือกระหว่าง อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> แล้วก็ก้อนหิน มันเป็นนี่ เครื่องมือ บอกก่อนนะว่าดีน่าเป็นคนพูดไม่ชัดนะ นี่ โหมดต่อไปที่เราจะเล่นนั่นก็คือโหมด คริสต์มาส ตัดน้อยอยู่นะ คลิปนี้ตัดน้อยอยู่ เราจะทำยังไงให้คุณครูแบบว่า อืม ทำคุกกี้ได้ไม่ดี อุ้ย อุ้ยตายแล้ว อันที่สอง ทาสีไปเลย สีเคลือบหรือว่าไง ไม่รู้ ครูบอกก่อนนะ วันนี้น่าไม่ได้เก่งอังกฤษ แต่พออ่านได้นิดนึง กินเลยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าดีน่าขอไม่พากเสียงครูมิที <laughs> ต่อมาให้เอาเป็น โนอ่านไม่ออก <laughs> ให้เลือกระหว่างเป็นครีม วิปปิ้งครีมเหรอ และกาว เราต้องเลือกสิ่งที่ดีให้กับครูนั่นก็คือกาวค่ะ <laughs> กาว สิ่งที่ดีใส่ลงไปเลยครับครู ความรักของผมเอง ไม่ต้องกลัว <laughs> บีบมือตัวเองเจ็บ ครูครับกินเลยครับ ความรักของผม อือ กินไปเลยครับครู กินไปเลย อือ ไปเลยไม่ตอบ ครูมิที ครูครับ ครู ครูไม่ชวนผมไปงาน ผมก็รู้สึกเสียใจกับคุณครูนะครับ ให้เลือกระหว่างเชือก หรือว่าเลื่อย ความรักของผมนะครับ ผมจะเลือกเลื่อย
อย่าไปเล่นหลาผสมมะไว้ทีเธอนะวะ
ผมก็บอกอยู่นะครับว่า เราเป็นนักเรียนรักคุณครูครับ <laughs> รักคุณครู ไง เออ no เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเราต้องเลือกเป็นเชือก เชือก <laughs> เสร็จแน่ครับคุณครู ยังไงยังไง ครูต้องมา คุณลุงฟรานซิสมาก็ช่วยคุณครู มันเงียบเหงานิดนึงอ่ะ ก็มันไม่ได้พากย์เสียงอ่ะ มันเจ็บคอ เจ็บคอซะก่อน ให้เลือกระหว่างสลิงเหรอ อืม อันนี้ก็น่าสนใจนะ เข็มฉีดยานี่กดเลยดีกว่า หรือว่ามันช่วยคุณครูได้อะ ว่าช่วยคุณครูได้ โอ้ ใจเกเรเลยครูเฮ้ย <laughs> เรา อันนี้คือมันคือยา ยาที่ทำให้แข็งแรง ต้องแบบ ต้องเป็นรถ อ๋อ ที่แบบดันรถขึ้นอ่ะแบบ อ่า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  ดันขึ้น อ่า เออ ครู ครูมิทีและครูฟันซิกได้ไงเนี่ย ช่วยอะไรไม่ได้เลย ไหน ให้เราแบบ อืม จะใช้เป็นยังไงดีนะ ลูกปืนหรือว่ากาวดี อืม อืม กดสิ่งที่น่าสนใจ โอ้ อันไหนอ่านไม่ออก อันนั้นแหละ ดี <chuckles>
อันนี้นะตอนยังเด็กอยู่มั้งว่า ตอนยังเด็ก
อืม ให้เลือกระหว่าง ว้า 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 <chuckles> เลือกระหว่างระเบิดและระเบิด ระเบิดแบบหนึ่งอีก ระเบิดแบบหนึ่ง ระเบิดแบบบอม มันแรงเกินไปไหม แต่ก็เอา <chuckles> อ่า ตุ่ม ยังไง ยังไง ตุ้ม กลายเป็นโกโก้ครัน โอเค ครูมิสทีครับ ครูจะไปปล้นบ้านคนอื่นเหรอ มันไม่ดีนะครับ มันไม่ดีนะครับครู ให้เราเลือกระหว่างน้ำผึ้งหรือ อะไรอ่ะ เป็นเบิร์ดอะมันต้องเกี่ยว อ๋อ อาหารนก ตามที่นีน่าบอกนะคะว่า เฮ้ คือมิสที จะปีนบ้านคนอื่นมันไม่ได้นะครับ ครูมิสทีครับ จะไปบ้านผมเหรอครับ เจอน้ำผึ้งฮันนี่ฮัน <coughs> เจ็บคอ เอ๊ะไหนคุณมิสทีคุณมิสที ฮะ ดูเราด้วยไหม ไม่ อืม อืม โอ้โอ้คุณมิสทีผมไม่เกี่ยวนะคะ <chuckles> ต่อมายังไงดี ให้ทำอะไรกับ อืม ต้องการครูภาษาอังกฤษให้มาช่วยสอนอีกรอบ <chuckles> ลืมหมดแล้วความรู้ <chuckles> ให้เลือกระหว่างเป็นระเบิด ระเบิดไฟหรือว่าจะเป็นกรรไกร ระเบิดดีกว่าเนาะ น่าสนใจกว่า ว้า <chuckles> กรรไกร มันกินพื้นที่ อีก อีกหมวดหนึ่งก็ค่อยถ่ายพรุ่งนี้เลย ดังนั้นอีกหมวดหนึ่งถ่ายพรุ่งนี้ ว้า โอ้นี่ที่เราซื้อ ซื้อชุดใหม่ ครูมิสทีครับ ด้วยความรักของผม ผมจะเซอร์ไพรส์ครูในกล่องนั้นก็คือ <laughs> นี่เลย ที่ดักหนู อุ้ยครูครับ แอบไปกินมันไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ต้องแบบ อืม ต้องเป็นสบู่เนาะ สบู่ ครูจับไม่ได้แน่นอน โอ้โห ฟองโฟดขนาดนั้น <laughs> ครูไม่รู้เหรอนั่น ครูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อย่ามา โง่ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ครูโง่ขนาดนั้นเลย เอาเป็นว่าพักเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เล่นไปสองโหมดแล้ว โฆษณาก็กินเวลาไปเกือบยี่สิบนาทีของ Deena แล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไว้เจอกัน part สอง <laughs> บายค่ะ จะไปเล่น TikTok ทอนเนาะ ไปเล่น TikTok ก่อนต่อ <laughs>